มาแล้วครับเพื่อนๆสำหรับรถ Eco Car ใครถามหาเจ้าตัว Yaris นะครับ 1.2 entry ปี 20 เลขไมล์ 92,000 กว่ากิโลราคาแค่ 339,000 บาท ราคาพิเศษนะครับอ่ะใครอยากได้ในส่วนของคันนี้ ผมบอกเลยว่าน่าซื้อมากๆ ในส่วนของโครงสร้างเดิมมากนะครับ 1586 มาดู ฝาหน้าไม่มีแกะนะครับ น็อตแก้มซ้าย แก้มขวาไม่มีขยับ เครื่องยนต์เพื่อนๆดูเลย ไม่มีช้ำนะครับ สะอาดมาก นี่รถเราได้แบบนี้แหละครับ เอาไปใช้งานกันเพื่อนดู นี่เพื่อนๆดูนะ นี่แก้มขวาก็ไม่มีน็อตแบบเดิมมากครับเพื่อนๆอ่ะใครหาใช้อยู่หรือ FC ท่านใดที่กำลัง ติดตามแล้วก็หาข้อมูลเอารถไปให้ลูกใช้ก็หนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็น คุณลุงที่จังหวัดขออนุญาตเอ่ยนามที่จังหวัดหนองคายนะ ก็เข้ามาทำให้แล้วครับ โอ้โห นี่ และที่สำคัญครับคันนี้นอกจากจะเป็นรถที่โครงสร้างดีแล้วสำคัญคือเขา นะครับ ไปหุ้มเบาะหนังมาให้แล้วเพื่อนเอ๋ยนี่ หนังสีดำสวยมากครับ เป็นหนังเกรดเอหนาๆเลยนะครับ หนามากๆ สัมผัสได้เลยนะครับ นี่ กุญแจได้มาครบเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนดูภายในนะครับ ดูเลขไมล์ก่อนเลย 92,541 กิโลเมตร ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ใครอยากได้โอนจองก่อนเลย 3,000 บาทล็อกสิทธิ์เลยนี่ พวงมาลัย multifunction นะครับ ซ้ายมือจะเป็นควบคุมเสียงพวงมาลัยโหมดในการนะครับตั้งค่าต่างๆ หน้าจอนะครับ แล้วที่สำคัญคือขวามือจะเป็นในส่วนของบลูทูธนะครับ นี่ภายในจะเป็นแบบนี้เพื่อน สวยงาม และที่สำคัญ ผมชอบเกียร์มาก เพราะว่านอกจากจะเป็นรถประหยัดน้ำมันแล้ว ยังสามารถเป็นเกียร์นะครับสปอร์ต แล้วก็ในส่วนของเกียร์มี 2 ลูกเล่นสปอร์ตก็คือเอาไว้ซิ่ง ส่วนอันดับ 2 ก็คือตบเข้า B เนี่ย มันจะวิ่งอยู่ 3 step นั่นเพื่อน เอาไว้ขึ้นเขาลงเขานะ นี่คือโตโยต้านะครับเขาทำมาแบบครบทุกรูปแบบนะครับ ทุกการใช้งานมันถึงกลายเป็นรถที่ ใครก็อยากจะซื้อไปให้ลูกให้หลานหรือใช้ซื้อใช้เอง ใครหาอยู่ไม่ต้องคิดเยอะนะ ราคาผมบอกราคาส่งก่อนส่งลานประมูลเพื่อนดูนะ ฉีกให้ดูเลยโครงสร้าง รถเดิมมากครับ อ่ะใครซื้อทันคนนั้นก็ได้เป็นเจ้าของแล้วครับทีนี้ เพื่อนๆดูเอานี่ ดูให้แล้ว มีแล้วหนึ่งคันเข้ามา เมื่อกี้ มันมีอีกคันหนึ่งแต่จองไม่ทันแต่คันนั้นนะเลขไมล์แสนกับ5,000คันนี้แต่ราคาเดียวกันนะผมแจ้งเลย นี่มีที่พักแขนเรียบร้อย ใครซื้อคันนี้ทันรีบซื้อนะครับ รีบจองนะครับ บอกเลยมีคันเดียว โอ้โห ไมล์ 92,000นี่ สวยๆ นี่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ ยังสภาพดีขนาดนี้นะครับ ดูเอกยางอะไรนะครับ อยู่ครบแผงเผิงเดิมหมดนะครับ นี่ ดูภายในดูฮารูฮารามาก 339 เพื่อนๆไม่มีแบตใครอยากได้รีบทักมาไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ นี่ Yaris นะครับ นี่แฮชแบ็กหรือ 5 ประตูขนาดเล็กนะครับ ซื้อสดก็ได้ไฟแนนซ์ก็ดี ไฟแนนซ์ก็สามารถจัดได้เต็มผ่อนก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทเพื่อนถ้าใครจัดไฟแนนซ์นะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะ พอดีเอกสารยังไม่มา พอดีผมเห็นรถแล้วโอ้โหโดนใจเลย แล้วก็ราคาได้ รีบรีวิวให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้งานกัน นี่คือเจ้าตัว Toyota Yaris 1.2 Entry ปี 20 ไมล์ 92,000 กิโลขาย 339,000 บาท ใครอยากได้ ทักมา สวัสดีครับ